สวัสดีครับ ถ้าเรามีข้อมูลนะครับอยู่บนหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วเราสามารถที่จะสร้างปุ่มแล้วก็พิมพ์นะครับข้อมูลในหน้าเว็บได้แบบนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเพิ่มอีกปุ่มหนึ่งก็คือสามารถที่จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ได้เลย จากข้อมูลในหน้าเว็บนี้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า html สอง PDF นะครับ อ่านว่า html ทู PDF นั่นเองนะครับ สองก็ออกเสียงว่า two นะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ html ทู PDF นะครับ ให้เราคลิกไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ให้มาตรงคำว่า view on GitHub นะครับ เราก็คลิกไปที่ view on GitHub อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราเลื่อนลงมาครับ เขาก็จะมีคำอธิบายนะครับ เป็น document อธิบายเขานะครับว่าวิธีการใช้ใช้อย่างไรนะครับ เช่นเอา ซี ดี เอ็น ไปใส่ยังไงนะครับ ไป option ค่าต่างๆ usage ใช้ยังไงนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ ตัวแรกเลยที่เราจะต้อง copy ก็คือตัว ซี ดี เอ็น นะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกคัดลอกเลย พอกดคัดลอกเสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่สคริปต์เดิมของเราเนาะนะครับ ในคราวที่แล้วเราได้ทำการปริ้นนะครับ เมื่อเราได้ ซี ดี เอ็น มาแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาวางก่อนสไตล์ตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปนี่นะครับ เราได้ตัว ซี ดี เอ็น ของตัว html ทู PDF มาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูวิธีการใช้งานเขานะครับ เขาก็จะอธิบาย usage นี่นะครับ เขาบอกว่า var element document แล้วก็แค่สั่งตัวนี้ให้ทำงาน โอ้ทำไมมันง่ายขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำตามเขาเลยเนาะนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการเราก็อาจจะ copy คำสั่งนี้มาเลยก็ได้ ถ้าไม่อยากพิมพ์นะครับ หรือเข้าใจพิมพ์เอาก็ได้ Ctrl C มานะครับ จากนั้นนะครับเรามีข้อมูลเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็คือ class container แล้วก็ ไอ ดี เท่ากับ data นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็พุ่งตรงมาที่สคริปต์ตรงนี้เลยนะครับ มาที่สคริปต์ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับเราก็นะครับเคาะสคริปต์ slash script ลงไป แล้วก็วางลงไปแบบนี้นะครับ ทีนี้ ไอ ดี ของที่เราจะปริ้นเนี่ยมันไม่ใช่ element to print แล้วนะครับ มันคือ data นี่นะครับ ไอ ดี ตัวนี้คือ data เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น data นะฮะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูอีกนะครับ ถ้าเราได้ตัวนี้มานะครับ เวลาที่เราจะปริ้นมันจะต้องทำอย่างไรนะครับ เขาก็จะมี option นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเวลาจะปริ้น html to pdf form element save นี่นะครับ นี่คือคำสั่งที่จะใช้ในการปริ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็นะครับก่อนที่จะปริ้นเนาะเราต้องสร้างปุ่มก่อนโอเค เดี๋ยวพาสร้างปุ่มก่อนนะครับเนี่ยเดิมเรามีปุ่มหนึ่งชื่อว่าปุ่มพิมพ์ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็สร้างปุ่มเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปุ่มนะครับ ผมจะ Copy เลย Ctrl V นะครับแล้วขอเปลี่ยนคนละสีกันแล้วกันนะครับดาวน์โหลด PDF เนี่ยผมขอเป็นสีแดงก็แล้วกัน ก็เป็น Danger Danger แล้วก็ ไอ ดี อ่า ไอ ดี ตรงนี้ขอเป็น I B T N P D F P P D F อ่า B T N P D F นะครับ ตรงนี้ก็จะตั้งชื่อปุ่มว่า download P D F อ่า อันนี้เราตั้งชื่อปุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกดปุ่มบันทึก แล้วก็ลองเช็คปุ่มก่อนนะครับ ลองเช็คปุ่มดูก่อน ว่ามันมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือพิมพ์ อันนี้คือดาวน์โหลด PDF นะครับ โอเคนะครับ มีปุ่มแล้ว จากนั้นเราก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลย ก็คือถ้าคลิกที่ปุ่มไปให้ทำแล้วให้ทำอะไร แล้วก็ Copy คำสั่งนี้มาเลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะฮะหรืออยากพิมพ์ก็ได้นะครับอ่ะผมก็จะมาใช้คำสั่งคล้ายๆกันเลยก็คือ id btn pdf นะครับ dot click นะเอามาใส่ตรงนี้ ถ้า btn pdf dot click นะเราจะให้ทำอะไรเห็นไหมเราเราจะให้ทำอะไร เราก็มาดูคำสั่งของเขานี่นะครับเขาบอกว่าให้ทำแบบนี้นะครับนี่นะครับให้ทำแบบนี้เลย เราก็ Copy มาเลยก็ได้นะครับ ง่ายสุดเลยนะครับ และเราก็วางลงไปตรงนี้ นี่นะครับ html สอง pdf form นะครับ แล้วก็ element element คืออะไร element ก็คือนี่ไงตัวแปรที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้เห็นไหมครับ เราสร้างขึ้นว่าว่า element ตรงนี้ก็เอา element ตัวนี้แหละนะครับ เอามาปริ้นแล้วก็เซฟนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ test แค่นี้ก่อนนะฮะว่ามันจะผลลัพธ์มันจะออกมายังไงนะครับ จากนั้นนะครับผมจะลอง refresh ดูนะครับ ลอง refresh ดูโอเคนะครับ แล้วจะลองคลิกดาวน์โหลด PDF ดูมันจะทำงานไหมนะครับ อ่ะขอคลิกแล้วเงียบนะครับ น่าจะมีอะไร error แล้วก็คลิกขวา ตรวจสอบ แล้วก็คอนโซลดูนะครับ มีอะไร error ไหมทำไมคลิกแล้วเฉยนะ อืม มันคลิกแล้วเงียบนี่มันผิดปกตินะนะครับ คอนโซลก็ไม่มีอะไรนะครับ ถ้างั้นเรากลับมาเช็คโค้ดเราอีกรอบหนึ่งว่าเราผิดตรงไหนนะครับ งั้นผมขอกลับมาเช็คจากตัวอย่างก่อนนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น Worker เอ พี ไอ นะครับว่ามี option อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ว่า element document by ไอ ดี มี option นะครับ แล้วก็ให้ทำตามนี้โอเค ผมจะขอเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับ option Control C อ่ะ Control C แล้วก็มาตรงนี้นะครับ Control V นะมี option เพิ่มเข้ามา เสร็จแล้วเวลาพิมพ์นะครับ ให้ใช้คำสั่งนี้อ่ะผมก็จะ Copy แถวนี้เลย Control C มาใหม่นะครับ Control V ลงไป โอเค กดปุ่มบันทึก บันทึกเสร็จขอ refresh อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าดาวน์โหลดทำงานไหมอ่าโอเคทำงานแล้วครับ พอเราคลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ เขาก็บอกว่าคุณจะเซฟไฟล์นะครับ ชื่อว่า my file หรือเปล่านะครับ หรือจะเอาชื่ออื่น ถ้าชื่อนี้คุณก็กดเซฟลงไปนะครับ แล้วเราก็มาดูตัวอย่างผลลัพธ์กันนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ข้อมูลมาแล้ว แต่มีข้อสังเกตว่ารูปไม่มาไฟล์ PDF ไม่มีรูป แต่ข้อมูลมาแล้ว โอเค ขอปิดไปก่อนนะครับ แปลว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนที่เรา test นี่นะครับ มันมันไม่ดาวน์โหลด เพราะมันอาจจะขาด option ตรงนี้ก็ได้ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าอยากให้มีรูปมาด้วยนะครับ เราจะต้องไปเพิ่มคำสั่งเข้าไปตรงนี้นะครับ html to canvas scale colon สองนะครับ เอา cursor ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่คอมมาเข้าไป แล้วก็พิมพ์คำว่า use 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 C O R S นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ use C O R S นะครับ แล้วก็ colon แล้วก็ true อ่ะนะครับ เราต้องมีคำสั่งนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะสร้าง PDF แล้วก็มีรูปติดเข้าไปใน PDF ด้วยนะครับ ต้องมีคำสั่งนี้เพิ่มนะครับ โอเค บันทึกใหม่ครับ บันทึกเสร็จลอง refresh หน้าจอดูนะครับ แล้วผมก็จะลองกดปุ่มดาวน์โหลด PDF ใหม่ครับ อ่า นะครับ รู้สึกจะมี error ขึ้นมานะครับ error loading image อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ Access image อ่ะไม่รู้แหละนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองเซฟดูนะครับ ผมจะเซฟทับไฟล์เดิมแล้วก็ก็คือ my file นะครับ ดูซิว่ามันจะมีรูปไหม โอเค ไม่มา โอเคนะครับ แสดงว่าตอนนี้ก็ยังติด error อยู่ โอเคนะครับ จริงๆมันก็ error แล้วล่ะนี่นะครับ มันฟ้องเราอยู่ว่าเราผิดตรงไหนนะครับ error image บอกว่า image ที่เราใส่นี้มันเรียกแล้วมีปัญหานะครับอืมตอนนี้ผมก็จะเดาว่าน่าจะเป็นกับ ยู อาร์ แอล นะครับของภาพที่ผมเอาขึ้นไปฝากไว้ในเว็บเขานะครับ ผมจะขอใช้ ยู อาร์ แอล ที่อัพไฟล์ขึ้น Google Drive มาทดสอบดีกว่านะครับโอเคนะครับ ผมจะไปที่ Google Drive นะครับ แล้วก็นะครับผมเคยอัพรูปเข้ามาไว้ใน Google Drive นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขอใช้ภาพนี้ลิงก์นี้นะครับ โดยการคลิกขวาแชร์ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะกลับมาที่สคริปต์นะครับ imgsrc ลิงก์เดิมที่เอาไปฝากไฟล์เขาไว้เนี่ยนะครับ ผมจะลบทิ้งเลยนะฮะ แล้วก็ Ctrl V นะครับ เอาเอาไฟล์จาก Google Drive นะครับมาใส่เลย แล้วก็ slash view เนี่ยจะไม่ได้ใช้นะครับ ลบทิ้งนะครับ เราจะเอาถึงแค่ ไอ ดี จากนั้นข้างหน้านี้นะครับ ตั้งแต่ drive dot com slash file มาถึงตรงนี้นะครับ ผมจะแก้ใหม่นะครับ จะกด delete ไปเลย แล้วก็จะพิมพ์ แอล เอส สาม แอล เอส สาม google นะครับ user content com อ่าอันนี้เป็นลิงก์สำหรับแสดงภาพจาก Google Drive นะครับ แอล เอส สาม ดอท กูเกิล ยูสเซอร์ คอนเทนต์ ดอท คอม สแลช ดี สแลช ไอ ดี ของรูปภาพเรา โอเคนะครับ กดปุ่มบันทึกนะครับ บันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมา refresh ดูนะครับ ว่ามันจะ error ไหม หรือว่าหาย error แล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็นะครับแสดงภาพได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งครับอ่านะครับ ไม่โชว์ error แล้วนะครับนี่สังเกตว่าไม่มีสีแดง error แล้ว จากนั้นนะครับเราก็จะนะครับผมจะลองทับ image ไฟล์เดิมไปเลยนะครับ กด save แล้วก็ลองเปิดขึ้นมาดู เยี่ยมเลยครับนี่นะครับ แสดงว่าสาเหตุ error เมื่อสักครู่นี้เกิดจากผมเอาลิงก์รูปนะครับไปฝากไฟล์ที่เว็บเขาออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอามาฝากไว้ใน Google Drive ของเรานะแล้วก็มาแก้ให้เป็นลิงก์แบบ แอล เอส สาม นะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะ เนี่ยครับ ตัวล่าสุดของเราก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะแสดงรูปภาพลงไปในไฟล์ PDF แบบนี้ได้แล้วก็สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะทำปุ่มดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ ไฟล์ที่อยู่หรือว่างานที่อยู่บนหน้าเว็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นเกียรติบัตรเป็นใบคะแนนเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่หน้าเว็บไซต์แล้วเราต้องการจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ได้ ก็โค้ดก็ง่ายๆนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะมาดูรายละเอียดนะครับที่ GitHub ของ html to pdf ได้นะครับ ไปประยุกต์ต่อยอดอะไรได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ